มพ่อตั้มใส่ให้มะยมด้วย หล่อจริงๆนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห รถไฟ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่สา หลงรักไม่ไหวแม่สกาย หล่อเนาะ อย่าไว้ใจเขามากนะคะ ระวังค่ะ ขอบคุณมากนะคะเฮียชาหล่อเห็นไหม หล่อมากๆเลยนะคะ เขาหล่อนะ ลาเต้ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ หล่อแล้วไม่กลัวแล้วนะ แม่เพนนีหุ่ยคิดถึงสวัสดีค่ะ เก่งมากลูก เอารางวัลไปรางวัลเป็นทาโร่ชิวๆไป พ่อตั้มพ่อตั้มใส่ให้มะยมด้วย หล่อจริงๆนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้โห รถไฟ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่สา เอ่อซื้อขนมให้เฮียชากับหนูแดง แม่มุ้ยจำไว้เลยเอ่อซื้อขนมให้เฮียชากับหนูแดงนะคะ แม่สาเป็นแม่ทุนหัว แม่ทุนหัว แม่ทุนหัวของเฮียกับหนูแดงมาแล้วเห็นไหมสองทุ่มแล้วมาเลย แม่ดีเมื่อวานเนี้ยคือ ไม่ได้ไลฟ์วันก่อนไม่ได้ไลฟ์เจอแม่แม่ตามนะคะ เจอแม่แม่ตามนะคะ ก็เลยสัญญาไว้นั่นแน่แม่แอนมาแล้ว <laughs> แม่แม่แอนสายนี้สายหน่อยไม่เป็นไรนะแม่นะ <laughs> ดูหน้าเฮีย <laughs> ดูหน้าเฮีย สายไปแปดนาทีแม่มุ้ยรีบแล้วนะคะ รีบแล้วนะแม่มุ้ยรีบแล้วนะเดี๋ยวขออ่านตรงนี้นะ อ่าฮะ ขอบคุณใจส้มนะแม่แอนแล้วดูเฮียทำหน้าแบ๊วไหมแบ๊วไหมดูพุง ดูพุง อ่าฮะ เฮียชาน่ารักเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองอ้าวเหรอคะแม่เอนจอยสวัสดีค่ะครั้งแรกของนะของครั้งแรกของแม่เอนจอยใช่ไหมแม่แอนขอบคุณดอกกุหลาบ แม่แอนเตรียมดอกกุหลาบไว้ห้าสวนนะคะแม่แอนเตรียมดอกกุหลาบไว้ห้าสวน หล่อมากพี่ชาแม่นิกกี้ สวัสดีค่ะ อี วาย อี สวัสดีค่ะ กดใจให้แม่เลยนะกดรัวๆนะแม่นะฝากไลค์ฝากแชร์ให้แม่ด้วยนะคะจะได้ดูกันทั่วถึงนะคะเมื่อวานแม่มุ้ยไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์นะเฮียนะคะวันนี้มีแม่แม่ตามวันนี้มีแม่แม่ตามแม่มุ้ยบอกแล้ว <laughs> แม่มุ้ยบอกแล้วว่าถ้าแม่มุ้ยไม่ไลฟ์แม่มุ้ยจะต้องโดนตามนะ อ่าฮะสาวเมืองเพชรน้องน่ารักขอบคุณค่ะ เนี่ยถ้าแม่มุ้ยไม่ไลฟ์สดเฮียแม่มุ้ยจะโดนตามนะคะแล้วก็ตามแม่มุ้ยมากันนะ น้องอายุกี่ปีแล้วคะ อี วาย อี น้องอายุห้าปีกว่าจะจะหกปีแล้วค่ะ เออพฤษภานี้หกปีแล้วนะ แล้วดูทำหน้า บรีสวัสดีค่ะ แม่ดีม สวัสดีค่ะ